จังหวัดพะเยาแถลงข่าวโครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดเชื่อมโยงตลาด 4 ร.ภายใต้ชื่องาน ประชารัฐพัฒนาเกษตรอินทรีย์ วิถีพะเยา วันที่ 17 สิงหาคม 2563 นายวุฒิชัย สวโกมุต รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เป็นประธานแถลงข่าว โครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ กิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดเชื่อมโยงตลาด 4 ร.ภายใต้ชื่องาน ประชารัฐพัฒนาเกษตรอินทรีย์วิถีพะเยา ที่บริเวณห้างสรรพสินค้าท็อปพลาซ่าพะเยา โดยมีพัฒนาการจังหวัดพะเยา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชน ผู้นำท้องที่ร่วมแถลงข่าวครั้งนี้ เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ การขับเคลื่อนการดำเนินโครงการเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดพะเยา ที่ได้รับการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพ กลุ่มเกษตรกรที่เป็นเครือข่ายเกษตรอินทรีย์จังหวัดพะเยา ทั้งนี้ได้มีการจัดกิจกรรมต่อยอดด้านส่งเสริมช่องทางการตลาด เชื่อมโยงตลาด 4 ร.คือโรงพยาบาล โรงเรียน โรงแรม และร้านอาหาร เพื่อเปิดช่องทางการจำหน่ายสินค้าอาหารปลอดภัย และผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ของจังหวัดพะเยา ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และผู้บริโภคได้เข้าถึงแหล่งผลิตอาหารปลอดภัย และสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยกำหนดจัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดเชื่อมโยงตลาด 4 ร.จำนวน 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 1 ส่งเสริมช่องทางการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์เชื่อมโยงตลาด 4 ร.ภายใต้ชื่องาน ประชารัฐพัฒนาเกษตรอินทรีย์วิถีพะเยา ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 สิงหาคม 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ท็อปพลาซ่าพะเยา โดยจะมีพิธีเปิดงานในวันศุกร์ที่ 21 สิงหาคม เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที และครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 กันยายน 2563 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ท็อปพลาซ่าพะเยา โดยภายในงานจะมีกิจกรรมแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนา นิทรรศการ จัดแสดงและจำหน่ายสินค้าเกษตรปลอดภัยเกษตรอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตร และอาหารปลอดภัย จากเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ของจังหวัดพะเยา ที่มาจากกลุ่มเกษตรกรปลอดภัย กลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ในพื้นที่ทั้ง 9 อำเภอ ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าว อภิชาติ ปิงเมือง ทีมข่าว อสมทพะเยา รายงาน